สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม มาพ้อมาพบกันคือเก่าเด้อครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชม อีกหนึ่งแนวทางนะครับ เพื่อเป็น นะครับแรงบันดาลใจนะครับ ท่านที่ สนใจที่อยากจะทำเกษตร แบบผสมผสานนะครับ เป็นการเริ่มต้นจากเล็กๆนะครับ ไปหามากนะครับ ก็ พาท่านผู้ชมนะครับ มาให้ชมแปลงตัวอย่างนะครับ ที่ได้ ทำแปลงนี้นะครับ ก็มีการขุด ร่องนะครับ เอาดินขึ้นมาเพื่อที่จะทำหลังคันนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ยาวก็อยู่ที่ น่าจะร้อยเมตรได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นการปลูกแบบผสมผสานไม้ ผล นะครับ แล้วก็พืชผักต่างๆนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นาข้าวนะครับ ส่วนนาข้าวก็ กำลังเริ่มเหลืองนะครับใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้บรรยากาศแบบ สดชื่นนะครับ แต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ฝนได้ตกลงมาตั้งแต่เช้ามืดนะครับ พาเดินชมวันนี้นะครับ เป็นวันออกพรรษานะครับ นี่ ดูการปลูกการทำนะครับ ของแปลงนี้นะครับ เป็นการปลูกแบบผสมผสาน ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือ ได้ข้อมูลนะครับ การทำนะครับ การเริ่มต้นนะครับ จาก เล็กๆนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาก็จะมีการปลูกนะครับ ไม้ผลนะครับ อย่างเช่นละมุดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ มะยงชิดน้อยนานะครับ แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ทั้งสองด้านเลย มีการปลูกแบบ ผสมผสานมีกล้วย นะครับมะม่วง นะครับ นี่นะครับ กล้วยน่าจะเป็นกล้วย ไข่นะครับนี่ นี่ก็น่าจะเป็น เพกาหรือว่าลิ้นฟ้านะครับตอนนี้ก็กำลังออกดอกออกรวงมาแล้วนะครับ <laughs> ดูนะครับ โอ้นี่ ดูพริกนะครับ ต้นเดียวนี่เก็บ ได้หลายตำได้หลายครกเลย นะครับ มะม่วง โอ้ติดลูกแล้วมะม่วงเอ้า นี่ครับ น่าจะเป็น ท่านว่ามะม่วงอะไรนะครับใบแบบนี้ ไอ อะไรนะน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะ <laughs> น้ำดอกไม้นะครับ นี่ โอ้มีการปลูกทุเรียนด้วยนะครับทุเรียน นี่ก็ ลำไย นี่ลองกอง นี่นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มา ชมกัน วันนี้ก็ตรงกับวันออกพรรษาด้วยนะครับ ฝนได้ตกลงมาอู้ท่านผู้ชม นี่ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการที่จะลงมือทำนะครับ เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับ ว่า ขนาดทำเล็กๆนะครับก็จะ ไม่ได้เริ่มต้นอะไรที่ คนที่อาจจะต้นทุนน้อยนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับมาอัปเดต พื้นที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เริ่มสวยเริ่มงามเลยนะครับ ดูนะครับ มีทั้ง เครื่องครัวนะครับเช่น นะครับข่า โอ้มะพร้าวน้ำหอมเริ่มสวยแล้วนะครับ นี่ มะเขือนะครับสามารถที่จะ เก็บไปทำ อาหารนะครับในครัวเรือนเราได้อย่าง แบบไม่ต้องซื้อเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีการปลูกทุเรียนเสริมด้วยนะครับ ข้าวอีกไม่กี่วันน่าจะได้เกี่ยวนะครับ มีแบบ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ ไม้ผลนั่นเองนะครับ ก็พาท่านผู้ชมได้มาชม นะครับ อีกครั้งกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ความกว้างของรังคันก็อยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับ ดูการขุดร่องนะครับ ขุดร่องน้ำก็ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ เพื่อที่จะเอาดินมาทำรังคันนะครับนี่ ความยาวก็อยู่ที่ร้อยเมตรได้นะครับ จากการ วัดสายตาดูนะครับ <laughs> นี่นะครับ เอาท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะทำก็ลอง ดูนะครับ สำหรับ ท่าน ผู้ชมที่ทุนน้อยนะครับ ก็ลอง ทำได้นะครับ อาจจะค่อยเป็นค่อยไปทำไปเรื่อยๆนะครับ จากเล็กไปหา ใหญ่หรือจากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับ ก็จะ ค่อยทำไปให้ได้ผลงานก่อนนะครับ ค่อยขยับขยาย นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแนวทางให้อีกหลายๆคนหลายท่านที่ อยากจะทำนะครับ ให้ชมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ เหลืองอารามเลย